เสียพากะขาดหัวกะล้าน
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งงัวทางทงครับทางอำเภอเกษตรวิสัยมาของใดมีแต่งัวงามครับ งัวหลายครับเดี๋ยวจะน้อยสินำเรียน สิถามเพิ่นเบิ่งครับ เบิ่งบริบทก่อน
ผมไม่อยากเข้าไหนก่อน
โอ้ยสูบยากันเพียงเนาะหวัดดีเอา หวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับ
เอาซื้อบ้านไหนครับแนะนำตัวจักหน่อยเนี่ย ก็รูปรอ
โอ้ยรอ
บอกคือเจ้า
เออ
ชื่อใบนี่แหละครับบ้านน้องตาลนี่แหละครับ
ซื้อบ่ ซื้อไปบ้านน้องตาดอำเภอเกษตรนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เจ้าจังเขาเบิ้ง
ตอนนี้กำลังเกียร์ง่วนบ่นี่
แมนอยู่ครับเกียงงัวครับ
อันเฮาเกียร์จักกะละมังนี่งวดหลายๆตัวนี่
อันนี้ก็นี่ผมใส่สองเข่งนี่แหละครับ
หนึ่ง ใช้สองเข่ง
ครับผมใส่เข่งเอาครับ
ใส่เข่ง
ครับผม
บ่ได้สร้างเป็นโลวันเถาะ
บอครับบริสั่งครับ
ก่อนสิเกียร์อ๋อ
มันใน งัวมันบ่หลายมันกินบ่ค่อยเก่ง
โอ้ครับผม เจ้าว่าเป็นเขยที่นั่นคือเว้า
แมนครับแมนครับ
โม โอ้มาจากจังหวัดใดอ้าว
สุรินทร์ครับ
มาจากสุรินทร์เนาะ สุรินทร์ก็เว้าลาวได้คือเก่าเนาะ
แมนครับบอกเล่าได้อยู่
ไสให้มันแนะนำงัวให้ไปผ่านไปมองเจ้าเดี๋ยวไปตัวไหนกิน ไปผมสิไปนำก้นเจ้านี่ล่ะ
โอ้ ยตายเลยว่ะ
ง่วยให้ไปเฮ็ดให้พี่น้องชมตัวมีงัวงามเนี่ย
โอ้ย
นี่ให้อาหารงัวครับยามมื้อแลง
ครับ
แม่นี่ท้องไปครับนี่
ท้องแล้วครับ
ท้องได้จักเดือนเหรอ
ได้เดือนกว่าแล้วตัวนี้
เดือนกว่า
ครับผม
งัวคอกคืองัวซื้อมาครับ
ซื้อมาหมดนะครับ
ซื้อมาสักกี่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ก็มาไกลครับ ตัวนี้มาไกลอยู่ มาก็บ่ใหญ่ปานนี้ดอกน้อยๆ
คันนั้นนี่คันประเมินราคาขายนี่ตกประมาณจักบาท
ประมาณ8ครับหลัก8ขึ้นครับ
ลักแปดขึ้น เนี่ยผมบ่เคยเลี้ยงงัวหมู่นี่จักเที่ย
แม่นครับเครื่องสีชมพูเลยครับตัวนี้
โอ้ นี่แหละมันบ่รู้จักว่าเครื่องหยังเครื่องหยังนี่
เครื่องสีชมพูครับ
เครื่องสีชมพู
ครับผม
มันก็มีหม่องเบิ่งของแต่ละประเภทของงัวอันนี้งัวเล่
แม่นครับ
แม่นี่แม่ลูกบ่ครับนี่
อันนี้แม่ลูกครับ
โคมนี่สิขายเอา
แม่นครับขาย
ลูกสุลูกเถิกเนาะ
แม่นครับลูกเถอะ
แม่สูงเท่าลูกมันจะออกบามันนะครับนี่ลูกจะออกบามัน
ครับ
แม่สูงฮอด100
ประมาณผมว่าประมาณ5ครับ
105บวกวะ
น่า
มันก็ให้ผมย่างไปเบิ่งข้างให้
จะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับ105อยู่ครับ
ครับ บ่ทันเซิงกันบ่นี่
บอครับ
เนี่ยงัวเล่ผมบ่จักเอาเบิ่งหยัง มุงัวเล่เพิ่นมีหยังก็เพิ่น
ได้ครับ
งัวเล่เพิ่นมีสูตรบ่ซั่นดอก <laughs> เฮืออันสูตรสีชมพูนั่น
ครบเครื่องครับถ้าเครื่องครบสีชมพูหมดเลยมันจะราคาสูงครับ
เครื่อง โอ้อันหมู่นี่มีโบสถ์มีหยังบ่นี่
ฮะ
หมู่นี่มีโบสถ์มีหยังบ่งัวเล่ หูดำหางดำ
บอครับหัวจุกครับเล่หัวจุก
เรียกหัวจุก
มันมีหัวจุกกับเขา เล่หัวโล้นมีหลายอย่างอยู่
อันนี้เปิดเท่าไรเอานี่
ตัวนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับตัวนี้
แม่ลูกนี่ไหม
เดี๋ยวผมถาม เมียผมคือมาวะ
บ่มาก็เป็นหยังดอกก็คอยถาม นี่แหละครับพอดีใครแม่ลูกคู่นี่ แต่ลูกจะออกมาบามันแต่แม่บ่ทันท้องบ่ทันทับ เอากินลูกกิน
ตัวนี้จากเมียผมก็เปิดอะไร
ครับผม อันนี้เหมือน
นี่เบิ่งคนแหละงัวครับ
อันนี้ก็วัวขุนบ่เอานี่
แม่นครับงัวขุนครับ
ส่งน้องสูงกันครับ
แม่นครับผม
นี่ครับงัวขุนประเภทงัวขุน ส่งอำเภอหนองสูงกับเขาซากรหนองสูงครับ เอาลูกกิน
ว่างไปอยู่เงี้ยนั่น
โทรหาเพิ่นเด้ลุงคิดโทรหาเมียผมเด้
นี่ครับงัวขุน
ออกมาพี่เนี่ยเพิ่นไล่สดอยู่เดียวนายกโอ้โหคนมาซื้องัวเลยเนี่ย
<laughs> โอ้มีแต่งัวขุนครับ
ออกมาจากข้าวเนี่ยนะใบงัวจากราคาบอกเพิ่นนี่
โอ้จาราคา
เพิ่นกำลังไล่สดหน้าใบอยู่นั่นจะเขามัน
อันคันเขาไปหาเพิ่นแล้วต้องตีหูทุกโตบ่
แม่นครับมันมีหูทุกโตครับ
โอ้อันกาไผเป็นผู้ตีคือเฮาเป็นผู้ตี
โอ้เพิ่นนะครับผมตีไม่ได้ครับ
เพิ่นออกมาตีเพิ่นออกมาตีเองบ่โอ้
ครับผม <laughs> ผมตีไม่ได้หรอก เพิ่นออกมาตีเอง
อันนี้ก็ขุนคือกันตีขาวนี่
ไอ้ตัวแม่ครับนี่
นี่ไหม
แม่ครับ
แม่บ่
ครับผม
ห่วย แม่
เนี่ยเครื่องสีชมพู
โอ้ เอาสูตรของงัวเล่นี่กันตำรางัวเล่มันเป็นไงเนี่ยบอกผมฟังกัน
โอ้มันหลายแนวครับ
ที่มันหลายแนว
ผมก็ศึกษาคือกันเลยอันนี้เลือดสูงครับ ตัวนี้เลือดสูง เลือดหลายอยู่น้อยตัวนี้
โอ้อันนี้ก็สูงเท่าไหร่เอานี่
ตัวนี้ประมาณ
เหยียบ เกือบหาเนาะ
ว่าสี่นะเกือบหา
40บวกเกือบหานี่ครับแม่นี่
ครับแม่นครับ
ไล่ซื่อๆว่าบอกราคากันเขาบอกจักได้ผู้เข้าไป
แม่น
บอกเบิ่ง
เพิ่นจะออกมาว่าอังกฤษ
มา มันที่ทางเนี่ยใครก็มันนอนอยู่ไหนจังไงเนี่ย
เนี่ยครับเบิ่งสภาพมันนี่มองนี่มองมักที่เอานี่
แม่นครับมันครับมันมัก
มักมัน มันมัก
มันอยู่
โอ้หมู่บ้านนี่เลี้ยงแต่งัว งามๆครับงัวเล่งัวกัด
แต่มันจืดโพด
งัวมันธรรมดาละครับฝนตก <laughs>
มันฝนตกมายืนปานนี้ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหงดีครับโพด
โอ้ให้ใส่น้ำใส่หยังพร้อมตัวนี้ บ่ได้ตักกินคือหมดผมตัวนี้ หญ้านี่บ่ได้อ่อนซ้อนเลยบ่เอามาให้มันกินแล้วบ่หญ้านี่
บ่หญ้าไม่ให้มันกินครับ พวกไอ้งอกคุณนี่ไม่ให้มันกิน มันครบนั่นแล้วไม่ให้มันกินเลย
ยากระเป๋าดำเด้อไปจะไล่เอาเจ้าของงัวบ้านน่ะ
ครับครับวัฒนดับหรอกครับ
จะไล่เอาผู้เมียเพิ่นก่อนนำเพิ่น มีแต่คนบอกโง่หรอกคนเฮียนเนี่ย คนละป้ายกระเป๋าเงินมาอย่างเงี้ย
ครับ นะอามาสวัสดีครับอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออใส่มาเบิ่งให้เบิ่งราคางัวได้บัดนี้ มาเบิ่งแม่ทางพี่สิแม่ลูกสิขาย
แม่นค่ะ
มาเบิ่งกันน่ะ
เล่าน้อย เล่าอะไรราคาพอที่ไหน
ไล่รถได้ร้อยนั่น
<laughs>
เขาได้เพิ่นก็75แล้ว
นี่ครับแม่ลูกนี่75,000 75,000แม่ให้เบิ่งแล้วครับว่าสูงประมาณ150
เบิ่งลูกก็งามตัวนี้
ครับผม ต่อรองได้บ่อ่าน
จ้ะ
ต่อรองได้บ่
บ่ได้กินข้าวกับเดียววันนั้นนะ
เออก็ดีแหละฮะพี่น้องเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นจะนี่เดี๋ยวสิ
เพิ่นน่ะคือ
จะขอเบอร์โทรครับโอ้ยก็มาน้ำเซี่ยวมื้อนี่แหละครับ เซี่ยวหมอมื้อนี่เพิ่นพามาเบิ่งง่วงงามมาผมเลยมา ครับ
โอ้น้ำพญาลิ้นเนี่ย
แม่นไผตัวใดสิขายอีกอะ ไผเอาไปคือว่าตัวนั้นสิขายอีกมาเบิ่งกันน่ะขายเท่าไหร่นี่
หมดแล้วครับผมขายหมดแล้ว
ขายหมดอยู่จักบาท
ราคามันสูงหน่อย
เออสูงก็บ่เป็นหยังคันเพิ่นซื้อได้เพิ่นก็ได้มาซื้อตัวที่ขอเบอร์โทรไว้นั่นแหม ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่นี่
<laughs>
ตัวนั้นรู้ก็ว่า85
85,000ครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา
แต่ว่าตัวนี้มัน
85,000 บาท
แม่นตัวนี้บ่ขายตัวนี้ขาวบ่ขาย
85,000
นี่แหละค่ะแม่ก็บวกกับตัวนี้แหละ
ขายแม่กับลูกกับตัวนี้เนาะเอาให้พี่น้องเบิ่ง มันอยู่ในคอกครับมันเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งคักๆว่าได้เบิ่งข้างๆว่านี่ล่ะ
ตีก็ตายมันจูงง่ายอยู่หั่นน่ะเพิ่นหั่น
หมู่นี่ได้ออกคอกไปลามบ่หมู่นี่
บ่ค่ะ
เลี้ยงงัวเล่บ่ได้เอาไปลามขึ้นงัวเหมือนบ้ามันเตียนี่
บ่จ้ะ
ห่วย
อยู่คอกเลยครับ
ถ้าผมซื้อไปนี่ผมไปเลี้ยงได้บ่
ได้ครับสบายเลย
บ่สิไปผมเลี้ยงก็สิผมเลี้ยงบ่ได้เด้นี่
มันควรเลย
เออก็ธรรมดาอะไรยุ่ง นี่แหละครับ เปิดไว้85,000แม่กับลูกตกทางพุ่นเด้อครับ เปิดไป75,000ต่อรองได้ทั้งโคมนั่นก็ต่อรองได้ครับ
ต่อได้
แม่นี่ได้
ลดได้เล็ก
ได้เซิร์กไปอ่านนี่
อัน
ได้ผสมไป
ผสมเลยบ่ค่ะ อันใบผสมยังไปเอาไม้เพิ่นมึงไงใบ
โอ้ผสมได้จักเดือนแล้วนี่
เดือนกว่าแล้วค่ะไปเอาใบผสมมา
ผสมเล่คือกันบ่
กับหลอดมัน
ผสมเล่แม่นบ่นี่
ผสมเล่ค่ะ เอามาให้แล้วอันทายมันหันพอพันมันน้ำ
ครับผมเอานี่พี่น้องเบิ่งหน่อยเด้อ ตัวนี้85,000ต่อรองได้ครับ เดี๋ยวจะหน่อยพุ่นละ พุ่นนี่ให้เบอร์โทรพี่น้องไปดอก หมูนี่พระท่านขายครับนี่ให้เบิ่งกันชื่อ แม่ตัวนี้อันหมูนี่ก็มีแต่งัวขุนเพิ่นสิส่ง สหกรณ์หนองสูง จังหวัดมุกดาหารครับนี่สั่งเป็นกิโล เป็นเกรดคือกันบ่อ่านี่
แม่นจ้ะ
โอ้เกรด2เกรด3เกรด4ไปเนาะตามราคา
มึงได้ไป
บอกบ่ได้ว่า
ลุงได้อยู่ว่านี่นะครับ ไปเกียรติเลย
บ่ได้แล้ว
เพราะว่าบ่เป็นโลละร้อย
ไปไล่ของ
มันแล้ว
อยู่นี่บามัน
ของไผก่อ
มันมีอีกเจ้าหนึ่ง มันเป็นบามันคักๆเลยคอกกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมสิพาไปไล่อีกคนอีก
<laughs> เอาแต่บัดรกตาเท่าละมื้อเนี่ย มาชมงัว
กล้วยมาต้องไปเบิ่งดอกเขาบ่ขาย
เออ
กล้วยเขาบ่ขายวะ
โอ้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวผมสิไปประสานงานอีกกันเขาขายผมสิโทรหาดอก
ครับผม
แต่ว่าเขาอยากได้40,000แต่เขา45เขาเอาเลยเนี่ย
ตัวใดเด้อนี่
กล้วยน่ะ
ห้อยไปเบิ่งแหน่ซั่นน่ะ
<laughs> เอาไปก็ไป
เออก็ไปเบิ่งไงแม่
ผมสิโทรบอกอยู่ว่ามุมก็ไม่ง่วย
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งคุ้ยสักก่อน
แล้วกันมันกำลังเอาพอพันมันมา
กำลังเบิ่งพอพันธุ์ครับบาดนี้ นี่แหละครับยังเหมือนแรงนี่ ถุงไฟไล่ยุงให้งัว โอ้ มันคือจบปอไดเนาะเป็นสื่อภาษาอังกฤษเนาะพอพันธุ์นำเข้าจากออสเตรเลียครับนี่ มิสเตอร์ เจ้ยผมอ่านต่อมันสิอ่านผิดเขาถือว่าคู่เขาสิปึก <laughs> โอ้ย
เป็นครูเท่าเป็นนายก
อ่านออกนี่แหละค่ะ
โอ้ยบอกว่าถ้าเกิดอ่านไปแล้วมันผิดเพิ่นสิว่าโอ้ยซ้ำนี่ก็ไปอ่านเนาะสูไอ้บัด อยู่รัตนบุรีตัวนี้
9
ทีเก ที่เกเก่าฟาร์มที่เกซื้อฟาร์มเขาดอกนี่ที่ซื้อมันงัว แต่บ่กล้าว่าอ่านให้ฟัง ถ้ามันผิดจากอายคน <laughs> ออกเสียงบ่ถูก นี่ติ
แม่น
หลอดกับของอันกับบามันบ่คือกันตินี่ คือลิ้น
หลอดคือกันล่ะแต่มันสิมีชื่อ
โอ้
มีน้ำเชื่อมันตัวนี้
โอ้ครับครับครับนี่แหละครับ นั่นนะครับเมียนั่นล่ะเปิดได้85,000นี่แหละพอมัน เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งนำก่อน
มันได้เป็นช่วงเลย มันไม่ได้ตลอดนี่
นี่ครับเปิดได้85,000นี่พอพัน
มากับมาเมื่อคืนเนาะ
มากับมาเมื่อคืนเดี๋ยวต้มเหมือนกันนี่
ทับวันที่11สิงหา64ครับคลอด21มิถุนา65
ผมเป็นเกาะ ว่า คอกงัวนี่อยู่ทางเทิง ลอกคอกงัวเป็นน้ำเบิดเลย
มันเขาแลนอยู่ที่วันย่างมือนี่คือว่าโทษเอาแต่ลูกไปแลนด้วย
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับเออ ครับ สำหรับคลิปนี้ช่องครูมวลชน สเตชั่นครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ โอ้ย เบอร์โทรเด้ บอกเบอร์โทรแหม บอกเบอร์โทรเจ้า เพิ่นสิโทรมาหาเพิ่น หาเพิ่นสนใจ
บอก บอก
085
085
646
646
0753
0753 นี่แหละครับ พี่น้องต้องการสนใจก็โทรตามเบอร์โทรนี้เด้อครับเด้อ ต่อรองได้ สบายแล้วว่า กินบ่กินข้าวคำเดียวครับ ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ครับ ช่องครูมวลชน สเตชั่นครับ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ
มื้อแลงนี่ต้องกดเข้าไปครูมวลชน